คลิปนี้ ข่าวดังในประเทศเลยก็ว่าได้ครับณตอนนี้ซึ่งเป็นคลิปของหญิงสาวท่านนี้ครับนะฮะกำลังเที่ยวอยู่ในผับแล้วก็เต้นอย่างสนุกสนานกับเพื่อนครับนะฮะในขณะที่เต้นอยู่อยู่ๆนั้นก็ได้ล้มวูบลงไปนะฮะในที่สุดแล้วเธอนั้นเสียชีวิตนะฮะหลายๆคนก็มึนงงเพื่อนฝูงก็มึนงงว่าเอ๊ะอยู่ๆนั้นนะฮะเธอนั้นเป็นลมล้มพับวูบแบบนี้ไปได้อย่างไรทั้งๆที่ดูอาการแล้วเธอนั้นก็ไม่มีอะไรที่ผิดปกตินะฮะสิ่งนี้ครับนะฮะ หน่วยวิชาการต่างๆ แล้วก็ทีมหมอทีมแพทย์นะครับก็วิเคราะห์ว่าเธอนั้นนะฮะอาจจะพักผ่อนมาไม่เพียงพอนะฮะหรือมีโรคประจำตัวนะครับหรือไม่ก็ ไม่ได้ทานข้าวหรือ อะไรต่างๆทำให้หัวใจนั้นนะฮะเต้นแรงผิดปกติ เพราะว่าได้ดื่มแอลกอฮอล์มากจนเกินไป สิ่งนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับ นักดื่มนักเที่ยวนะฮะตัวผมเช่นกันอ๋อเห็นแล้วกลัวเช่นกันนะครับเนี่ยนะฮะอยู่ๆเป็นลมล้มพับไปแบบนี้ แล้วไปเลยแบบนี้